โอ้วันนี้บอกเลยว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้ครูบิวตี้นะคะมาช่วย เขาเรียกว่าเสริมมา grooming แล้วก็มาเสริมสร้างนะคะ ทักษะให้กับผู้เข้าประกวดของ Miss Universe สมุทรสาครและบึงกาฬค่ะ เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณคุณบิวตี้มากๆเลยนะคะ ที่แบบว่า อย่างที่บอกค่ะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยทำงานหนักมาจริงๆ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยค่ะ แล้วก็มาตกสุดท้ายเนี่ยก็คือด้วย ความเป็น เรียกว่าความเป็นที่สุดเลยนะคะของคุณบิวตี้ที่จะแบบว่าเสริมสร้าง ทักษะแล้วก็ในเรื่องของความ grooming ของน้องๆเนี่ยให้แบบว่าเจิดจรัสมากๆในการประกวดของวันที่ 11 มิถุนายนนี้ค่ะ ภูมิใจมากๆจริงๆค่ะ
ทำไมเราถึงมีคลาสนี้ขึ้นมาครับเพราะบางจังหวัดก็ไม่ได้มีการ grooming น้องๆแต่ว่าเราแบบพร้อมเสิร์ฟแบบความพร้อมให้กับน้อง
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่านางงามของเราอะค่ะ ผู้ประกวดของเราเนี่ยมีทั้งมือใหม่ เรียกว่าเป็น way ใหม่ด้วยกัน เป็น way แรกของน้องๆเลย แล้วก็มีทั้งคนที่เคยผ่านการประกวดมาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ คนที่เป็น way แรกเนี่ยเขาก็ได้มีการเข้าไป เรียนรู้นะคะ แล้วก็มีการไป เรียนเพิ่มเติมมาแล้วด้วยก็จริง แต่จริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายค่ะ เราก็อยากได้ความเป็น expert นะคะ หรือเป็นมืออาชีพอย่างของคุณบิวตี้เนี่ยเข้ามาแบบส่งเสริมนะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะ ในกองประกวดเนี่ยให้มีความแบบพร้อมมากๆในการที่จะเดินวันที่ 11 นี้ค่ะ เพราะเราค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าในวันที่ 11 มิถุนายนนี้เนี่ยผู้เข้าประกวดของเราทุกคนเนี่ยจะต้อง เจิดจรัสในความเป็นจักรวาลของ MU ของ น้ำบอสของคุณณวัฒน์แน่นอนค่ะนะคะ
แสดงว่าทั้งสองตัวแทนของจังหวัดเรามีความคาดหวังสูงพอสมควรเลยใช่ไหมคะ
เรียกว่าทุกๆคนในที่นี้เนี่ยเราคาดหวังทุกคนนะคะที่จะได้สวมมงกุฎทั้งสองจังหวัดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราบอกเลยว่าทั้งสองคนนี้สมมงแน่นอน ไม่มีการล็อกนะคะ
อ่ะครึ่งทางแล้วความพร้อมน้องๆเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆวันแรกแอบกลัวจากการเดินก่อนนะคะ แต่พอมาจนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่อนข้างดีใจและภูมิใจในทุกๆคนมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของทักษะการพูด ทักษะการเดินทั้งหมดเลย อันนี้คือค่อนข้างมั่นใจจริงๆ กับความที่พัฒนาการของน้องที่ถือว่ารวดเร็วมากๆ โดยเฉพาะ คนที่เป็นเวทีใหม่ของเขา เขาสามารถพัฒนาการได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยสำหรับคนที่เป็น เคยผ่านการประกอบกองประกวดมาแล้วเนี่ย อันนี้คือไม่เขาเรียกว่า เกินความคาดหมายเหมือนกันที่ พัฒนาจากในรูปแบบเก่ามาเป็นรูปแบบใหม่ของ MU ได้ค่อนข้างดีมาก มีความลุกเป็นแบบพรีเมียมมากๆ ตอบโจทย์ทั้ง 3B ได้อย่างครบครันจริงๆค่ะ
แต่ละคนคัดยากไหมคะ
ก็แต่ละคนมีหลายสไตล์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมี เรียกว่าถามว่าตอนนี้มีในใจไหมก็พอมีแล้วนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็จะต้องอยู่ในวันที่เป็น Deep Interview ก็คือวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่เข้าห้องดำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนจะถูกมีการบิวมาตลอดว่า ถ้าทุกคนอยากจะสมมง ทุกคนต้องอยู่ในภายใต้ของ 3B เท่านั้นนะคะ ไม่ว่าน้องจะสวย อย่างเดียวก็ไม่พอ เพราะฉะนั้นเนี่ย Beauty Queen Brain แล้วก็ Business ต้องมาพร้อมคู่กันค่ะ
สำหรับคนที่แบบอาจจะไม่ใช่มามืดแต่ว่าเขายังมีความท้อเราแบบมีแบบ ปลุกกำลังยังไงให้แบบว่าเขาแบบตีให้มาเป็นมามืดขึ้นมาได้ค่ะ
จริงๆเราก็จะมีทางทีมงานนะคะ แล้วก็จะมีทั้งจริงๆบอกว่างานนี้ จะมาไม่ถึงวันนี้ไม่ได้ถ้าเกิดว่าทีมงานไม่พร้อมด้วยนะคะ รวมถึงตัวน้องผู้เข้าประกวดด้วยนะคะ ที่มี mindset ค่ะ แล้วก็มีทัศนคติที่ดีนะคะ ในการที่จะเข้าไปสู่ความเป็น MU นะคะของ คุณณวัฒน์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราค่อนข้างไม่ได้หนักใจนะคะ กับการที่ทุกคนเนี่ยจะสามารถเข้ามาทั้งมาสวมมงทั้งสองมงนี้ได้เลย ไม่ได้หนักใจเลยจริงๆ
จังหวัดเราเตรียมเดินเกมยังไงบ้างคะเพราะว่าแต่ละจังหวัดก็เริ่มแบบ ได้ผู้เข้าประกวดมาแล้ว
เราถือว่าเราได้ผู้เข้าประกวดมาค่อนข้างเยอะมากนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ มีทั้งหมดเนี่ย 19 คนนะคะทั้งสำหรับทั้ง2จังหวัดเลย แล้วก็ทุกคนเนี่ยมีเอกลักษณ์นะคะ ทั้งความเป็น Beauty Queen บางคนเป็นถึงเป็นนายแบบแนวแบบนางแบบบ้าง เป็นแบบสายดาราบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราว่าอันนี้เนี่ย เราลองไปดูกันว่าในวันที่ 11 มิถุนายนเนี่ยน้องเขาจะมี เขาเรียกว่า Secret หรือความเป็นเซอร์ไพรส์ของน้องแต่ละคนเนี่ยที่อยากจะแบบเฉิดฉายออกมาเนี่ยทางที่เราอาจจะยังไม่เห็นก็ได้ น้องเขาน่าจะมี ความเป็นแบบ อยากจะเขาเรียกนะส่งความเป็นเจิดจรัสของตัวเองออกมาโดยที่มาจาก inner ข้างในจริงๆนะคะ บวกถึงความเป็น production ที่ยิ่งใหญ่ของวันที่ 11 มิถุนายนที่เราแบบเต็มที่มากๆกับงานนี้ และอีกหนึ่งสำคัญค่ะที่เป็น ตัวที่เป็นจักสิ่งอีกหนึ่งจังอีกสิ่งสำคัญที่เป็นจักรวาลเหมือนกันที่จะมาคู่กับผู้ประกวดของเราก็คือเป็นศิลปินคือคุณเจมีไนน์นะคะ อันนี้เนี่ย ที่เราเลือกคุณเจมีไนน์เข้ามาเป็นหนึ่งในศิลปินของเราเนี่ย เพราะเรามองว่าคุณเจมีไนน์เนี่ยเป็นจักรวาลอีกจักรวาลหนึ่งที่ค่อนข้างจะ worldwide มาก ไม่ว่าจะเป็นทั้ง inter fan ต่างๆ หรือว่าจะเป็น Friend of Chanel ที่เพิ่งได้รับกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีความจักรวาลค่ะที่คู่กับความเป็นจักรวาลของ MU เหมือนกัน แล้วงานนี้บอกเลยนะคะว่า ก็ต้องขอบคุณทาง GMM Grammy แล้วก็ทางคุณเจมีไนน์ด้วยว่า เขาจัดโชว์ครั้งเนี้ยขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นโชว์แรกนะคะของคุณเจมีไนน์เลยที่จะมาเป็น special show เดินพร้อมร้องเพลง เรียกว่าการโชว์ร้องเพลงครั้งแรกกับผู้เข้าประกวดทั้งหมด 10 คนนะคะ top five ทั้ง 2 จังหวัดเลย เป็นการโชว์ครั้งแรกจริง ๆ และไม่พอนะคะ เพลงที่คุณเจมีไนน์จะใช้ในการร้องเพลงครั้งนี้ เป็นครั้งแรกที่เขาไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเช่นเดียวกันค่ะ แล้วจบบทสุดท้ายเนี่ยเขาจะมีมินิคอนเสิร์ตให้ด้วยนะคะสำหรับ การที่จะเป็น after party กับทางกองประกวดค่ะ แล้วก็ถือว่า นี่แหละคือความจักรวาลที่จักรวาลมารวมกันทั้งสองจักรวาล MU และจักรวาลของคุณเจมีไนน์มาคู่กันค่ะ
แสดงว่าความตั้งใจของเราอยากจะเรียกแต่ทั้งแฟนแฟนนางงามแล้วก็แฟนคลับของศิลปินมารวมตัวกัน
ใช่ เรา <coughs> เพราะเรามองว่า แฟนคลับของนางงามเนี่ยก็มีระดับหนึ่งอยู่แล้ว แฟนคลับของคุณทางเจมีไนน์ก็มีระดับหนึ่งอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ย เรามองว่าทั้งสองฐานเนี่ยสามารถเสริมแล้วก็ขยายฐานเนี่ยของทั้งสองฐานเนี่ยไปได้ไกลกว่านั้นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่านี่คือเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราจับฐานของนางงามแล้วก็ สายวายมาคู่กันนะคะ
วันนี้เห็นบอกว่าบัตรเกือบเต็มแล้ว
ตอน บัตรยังไง
บัตรก็ถือว่า เรียกว่า inter fan เนี่ยก็จับจองกันเยอะเหมือนกันเรียกว่าเป็น inter fan มาเหมือนกันนะคะ แล้วก็คนไทยมาก็ค่อนข้าง ระดับหนึ่งเหมือนกันค่ะ ใช่
ยังไม่ถึง final เลย แต่ก็มีดราม่าแล้วว่าแบบ ทางกองประกวดจะล็อกมงให้กับคนดังดาราอย่างคุณ
อื
อย่าง
ม
ซาร่า
ซาร่าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าไม่ได้มีการล็อกมงตั้งแต่วันที่แถลงข่าวจนถึงวันนี้นะคะ เรายังคงคำตอบเดิมค่ะว่า คนที่จะรับมงกุฎทั้งสมุทรสาครและบึงกาฬต้องสมมงและ 3B เท่านั้น ไม่มีการล็อกมงแต่อย่างใดค่ะ
จริงๆเรากดดันไหมครับด้วยความที่พอเขาเป็นคนดังถ้าเขามาแล้วเขาไม่ได้
ถ้าเขามาแล้วเขาไม่ได้ เรียกว่าเราไม่ได้กดดันนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกทุกครั้งที่เรามีการ train แล้วเรามีการพูดหรือมีการบิวเนี่ย เราจะบอกทุกคนอยู่แล้วว่า ถ้าทุกคนอยากได้ไปถึงมงกุฎของทั้งสองมงเนี่ย ทุกคนต้องทำเต็มที่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้สึกเสียดายแล้วก็ไม่รู้สึกเสียใจ แต่ว่าเราจะรู้สึกว่า เราอยากจะผลักดันทุกๆคนให้ได้ไปถึงแบบความเป็น MU ทุกๆคนได้แบบสูงสุดเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าทุกคนจะไม่ได้มง แต่ทุกคนจะมีเส้นทาง นอกเหนือจากการอย่างเช่นเส้นทางบันเทิงนะคะ หรือจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสปอนเซอร์หลาย ๆ เจ้า ซึ่งตรงเนี้ยก็ไม่อยากให้มองแค่ว่าเป็นแค่มงกุฎ แต่อยากให้มองว่านอกเหนือจากที่เป็นมงกุฎแล้วเนี่ย จะมีงานที่มันสามารถที่จะต่อเนื่องให้น้องเนี่ยสามารถที่มีต่อยอดในความเป็น business ได้ด้วยนะคะ business จะไม่ได้มาจากแค่การไลฟ์สดอย่างเดียว มาจากการที่เป็นสปอนเซอร์เลือกเป็นพรีเซนเตอร์นะคะหรือจะเป็นการจ้างงานต่อเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะคะ ระดับ top ๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ได้ไม่รู้สึกเสียดายเลยค่ะ
พรุ่งนี้รอบห้องดำจะมีน้ำตาไหมคะ
เรียกว่า อาจจะก็คงมีบ้าง ก็อาจจะต้องมีบ้าง เพราะว่าคำถามไม่ได้ถูกเซตไว้ก่อนค่ะ จะเป็นคำถามจาก inner แล้วก็ real ๆเลย เต็มที่เลยนะคะ ใครพร้อม ใครสมมง ใครพร้อมที่จะต่อยอดให้กับองค์กรของเราได้ดำเนินธุรกิจกับองค์กรของเราได้ ก็จะสามารถไปต่อได้ค่ะ
พรุ่งนี้จะเป็นการสกรีนแบบพิเศษเลยไหมครับแบบพอเผื่อบางคนมีอะไรที่ปกปิด เผื่อมงขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นคำถามที่แบบ เรียกว่า เราจะดีฟมากๆ แล้วก็จะถามแบบไม่มีความเกรงใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่มีความเกรงใจเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ในเรื่องของการ ถามแบบตรงๆเรียวๆ ไม่มีแบบเตรียมคำถามมาก่อนนะคะ ใดๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะตอบจากใจจริงๆ
ฝากหน่อยค่ะ
ค่ะก็ วันที่ 11 มิถุนายนนี้นะคะ ก็อยากจะฝากนะคะ ทุกๆคนนะคะที่อยากจะ มาดูนะคะ เรามั่นใจค่ะในผู้ประกวดของเราทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทั้ง 19 คนเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่มาจากเวทีครั้งแรก หรือจะเป็นเวทีที่เคยผ่านการประกวดมาแล้ว เรามองว่าอันนี้เป็นมิติใหม่ค่ะของ MU และเป็นครั้งแรกด้วยของปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องทุกคนเนี่ยตั้งใจมากๆจริงๆ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ เรียกว่านอนตีหนึ่งตื่น6 โมงเช้าทุกคน แล้วก็ตั้งใจจริงๆ เป็นน้องที่ว่านอนสอนง่ายมากๆนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนค่ะติดตาม แล้วก็ มาร่วมในเรื่องของความเป็นจักรวาลของคุณเจมีไนน์ด้วยนะคะ อยากให้ลองมาดูกันค่ะว่าความเป็นนางงามของ MU กับความเป็นจักรวาลของคุณเจมีไนน์เนี่ยจะเข้ากันได้ยังไงนะคะ อยากให้มาดูค่ะ และ production ของเราเต็มที่มาก ๆ กับความเป็น MU Thailand ของปีนี้ของคุณณวัฒน์ค่ะ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะคะ สามารถซื้อบัตรได้ที่ Event Pass ค่ะนะคะ
โอเคค่ะ